หลังจากเกมวางขายมาได้ระยะหนึ่งผมก็ซื้อมาเล่นจนได้เพราะว่าเพื่อนเล่นกันเยอะมาก และวันนี้ผมได้รวบรวมสิ่งที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ไม่มากก็น้อย บางอย่างรู้ไว้ก็มีประโยชน์ บางอย่างแค่รู้ไว้ก็พอ วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งที่น่ารู้ในเกม Sons of the Forest ไปชมกันได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่งนั่นก็คือวิธีการหาขนนก ในการหาขนนกเนี่ยขนนกเราจะใช้ในการทำสิ่งที่เรียกว่าลูกดอก และเราต้องใช้ขนนก แต่ขนนกเนี่ยในเริ่มแรกเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราจะรู้สึกว่ามันอาจจะหายากนิดหน่อย เพราะว่านกเนี่ยมันตียากแล้วก็ทุกครั้งที่เราฆ่ามันได้เนี่ยเราจะได้ขนประมาณสี่อัน แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่เราฆ่านกได้ ให้เราทำการซ้ำศพนกอีกครั้งถึงสองครั้งเพื่อที่จะ drop ผลพิเศษเพิ่มขึ้นมา ส่วนอย่างที่สองนั่นก็คือการหาอาหาร การหาอาหารเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการล่ากวางหรือว่าเอ่อล่าเต่า หรือว่ายิงนก ยิงกระต่ายกระรอกสัตว์ตัวเล็กๆพวกเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีหนึ่งอาหารที่เราหาได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือปลา การจับปลามีหลักการง่ายๆนั่นก็คืออย่าวิ่งหรือเดินในน้ำให้เราทำการย่องแทน เมื่อเราเห็นปลาในระยะน้ำที่เราย่อได้ให้เรากดนั่งแล้วเข้าไปใกล้ๆปลาได้เลยปลาจะไม่หนีมันจะทำให้เราสามารถแทงปลาด้วยหอกได้ง่ายขึ้นมากๆ เรื่องต่อไปนั่นก็คือ Kelvin Kelvin เนี่ยเขาสามารถเติมของใส่ที่เก็บของต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่นเราสร้างที่เก็บท่อนไม้เอาไว้ เราก็สามารถสั่งให้ Kelvin เนี่ยไปตัดไม้แล้วก็เอาท่อนไม้มาใส่ได้เหมือนกัน เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการทำดาเมจกับสิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างขึ้นภายในเกม สิ่งปลูกสร้างที่เราสร้างขึ้นมาภายในเกมเนี่ยสามารถรับความเสียหายและก็พังลงได้ โดยโหมดนี้เนี่ยเราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ในตั้งค่าเกม สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น The Forest มาก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้นี่ตายได้สองครั้ง โดยครั้งแรกคือเมื่อเราตายเราจะตื่นขึ้นมาแถวๆนั้น หรืออาจจะตื่นขึ้นมาในแคมป์ของคนป่าที่กำลังเดินชุกชุมอยู่ในแคมป์ แล้วถ้าเกิดว่าเราหนีออกมาได้เนี่ยแล้วเราตายอีกรอบหนึ่งเกมจะทำการตัดจบลงที่ตัวละครเราตายพร้อมกับบอกจำนวนวันที่เรารอดมาได้ แต่การตายพวกนี้เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่นั่นก็คือห้ามตายสองครั้งภายในหนึ่งวัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียว เราสามารถที่จะรีเซ็ตจำนวนการตายได้ด้วยการนอนหลังจากหนีออกมาจากแคมป์ป่านั่นเอง ต่อไปนั่นก็คือเรื่องของต้นไม้ เวลาที่เราตัดต้นไม้เนี่ยโดยปกติแล้วเราจะตัดต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าต้นไม้ที่มันดูใหญ่ๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือเลือกตัดต้นไม้ที่มีความสูงมากๆก่อน เพราะว่าต้นไม้ที่สูงเนี่ยจะให้ท่อนไม้มากกว่าไม้ปกติเกือบสองเท่าในบางต้น ต่อไปก็เป็นเรื่องของการเข้าถ้ำภายในเกม เมื่อเราเจอถ้ำภายในเกมเนี่ยเราจะไม่รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นถ้ำเล็กหรือว่าถ้ำใหญ่เพราะว่าเราเล่นครั้งแรกใช่ไหม ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยแนะนำว่าให้เราทำการเซฟเกมก่อนเข้าถ้ำเสมอเพื่อป้องกันการตาย ต่อมาก็เป็นเรื่องของกองใบไม้ ในบางครั้งเนี่ยการเดินทางสำรวจพื้นที่เราอาจจะเจอกับกองใบไม้ ซึ่งกองใบไม้พวกนี้มันเหมือนกับว่ามีคนมากวาดเอาไว้ ก็คือมันจะเป็นกองแบบเหมือนภารโรงกวาดลงกวาดใบไม้ที่โรงเรียนอ่ะ นั่นหมายความว่าในนั้นน่ะในใบไม้นั้นน่ะมีคนป่าแอบอยู่ข้างใน ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการต่อสู้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้มาตั้งแต่ต้นเกมจนถึงตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ นั่นก็คือเมื่อเราเจอพวกตัวใหญ่ในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ถนัดที่จะใช้ธนูหรือว่าเราไม่มีธนูให้ใช้เนี่ย เราสามารถใช้หอกได้ เพราะหอกเนี่ยเป็นของเริ่มต้นที่คราฟได้ง่ายที่สุด และเราเนี่ยสามารถพกมันได้สูงสุดถึงห้าอัน ให้เราทำการปาปาหอกอ่ะใส่มันไปเรื่อยๆ อาจจะปาเข้าหัวก็ได้หรือว่าปาใส่ตัวแต่ผมแนะนำให้ปาหัวจะดีกว่า ก็คือเมื่อเราปามันไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเซเมื่อเราเมื่อมันเซเนี่ย เราวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะทำการดึงหอกกลับมา แล้วก็ทำวนไปแบบนั้นเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย ถ้าเกิดว่าเราเจอวิทยุภายในเกมไม่ว่าจะเป็นอันที่เปิดอยู่หรือว่าอันที่ปิดไปแล้ว เราสามารถใช้งานมันได้ ถ้าเกิดมันเปิดอยู่เราก็ทำการกด E หนึ่งครั้งเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานีวิทยุ หรือถ้ามันปิดอยู่ก็กด E ค้างเอาไว้เพื่อเปิด ในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะให้ Kelvin เนี่ยแบกวิทยุได้
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
ต่อไปก็เป็นในส่วนของแผ่นสไลด์ แผ่นสไลด์นี่จะไม่เจาะลึกรายละเอียดเรื่องวิธีการเอานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว ก็คือแผ่นสไลด์เนี่ยปกติเราจะใช้ในการสไลด์ลงมาจากเนิน หรือจะไม่ว่าจะเป็นแบบเนินป่าหรือเนินหิมะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแผ่นสไลด์มีสิ่งหนึ่งที่โกงมากๆ นั่นก็คือแผ่นสไลด์สามารถป้องกัน fall damage ได้ ไม่ว่าเราจะตกจากที่สูงขนาดไหนก็ตาม ถ้าเกิดเราใช้แผ่นสไลด์เราจะไม่ได้รับ damage จากการตกเลยแม้แต่นิดเดียว และอันสุดท้ายนี่ก็คือบั๊ก เป็นบั๊กทำให้มีไม้ไม่จำกัด เอาเป็นว่าไปดูเลยแล้วกัน ขี้เกียจสอนมันง่ายอ่ะ มันมันง่าย นี่เราจะมาทำนี่ นี่วางท่อนไม้แล้วก็วางกิ่งไม้แล้วก็เดินชน บุ๋ม นี่ทีนี้นี่ magic นะ เป็นพลังเวทมนต์ เรียกว่าฮอกวอตส์เลกาซี่มาเอง นี่เป็นไง นี่ วางกิ่งไม้เดิน ใน duplicate ก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ trick หรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบพอจะรู้แล้วเอามาแบ่งปันกันสำหรับทริปต่อไปถ้าเกิดว่าอยากรู้เกี่ยวกับ Sons of the Forest อยากรู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติม อยากรู้เกร็ดเล็กๆต่างๆ หรืออาจจะเป็นประวัติหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่เนื้อเรื่องนะ เพราะว่าผมยังเล่นไม่จบ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าผมมีเวลาผมก็จะจัดทำมาให้ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามดูจนจบนะครับ แล้วก็คลิปใหญ่ยังไม่เสร็จ เพราะงั้นน่าจะต้องรอไปก่อน ผมช่วงนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ยังไม่พร้อมที่จะทำ เพราะงั้นก็ ขอขอบคุณทุกคนที่กำลังติดตามอยู่ แล้วก็แบบไปละ เออ โอเค ผมขี้เกียจพูดแล้ว ไปละ ไม่มีสคริปต์